สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนทุกคนทำเมนูไก่ทอดจิ้มซอสมันบดกันค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะที่คนต่างชาติเขาชอบมากๆเลยแล้วพอดีมีคุณแม่ท่านหนึ่งขอวิธีทำมันบดมาเราก็เลยมาแถมไก่ทอดให้ด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เดี๋ยวเราจะมาหมักไก่กันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้อกไก่ สี่ร้อยหกสิบ กรัมค่ะ นำอกไก่นะคะมาหั่นเป็นชิ้น นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หั่นยาวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากทำชิ้นเล็กกว่านี้ก็สามารถทำได้นะคะ ก็หั่นผ่าครึ่งไปเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราหั่นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไก่ของเราเนี่ยไปหมักก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงปรุงรสไก่นะคะ ครึ่งช้อนชา พริกไทยดำครึ่งช้อนชา ผงปาปริก้าครึ่งช้อนชา แล้วก็พริกสีแดงที่ไม่เผ็ดนะคะ ครึ่งช้อนชา จากนั้นก็ขยำเลยค่ะ ขยำประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมซึมเข้าไปในไก่ดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำแรปมาปิดไว้ จะนำไก่ไปหมักในตู้เย็นนะคะ อย่างต่ำคือครึ่งชั่วโมงขึ้นไป แต่วันนี้เราจะหมักหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ หลังจากที่เราหมักไก่ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะมาทำแป้งชุบไก่กันค่ะ เราเริ่มจากแป้งทอดกรอบนะคะ หนึ่งถ้วยตวง ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปาปริก้าครึ่งช้อนชา พริกสีแดงนะคะ ครึ่งช้อนชา พริกไทยเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักแป้งที่เราผสมแล้วเนี่ยแยกออกมา ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ พอครบ ห้า ช้อนโต๊ะดีแล้ว เราก็จะนำไข่ค่ะใส่ลงไป หนึ่ง ฟอง วันนี้เราใช้ไข่เบอร์หนึ่งนะคะ ก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้ไข่กับตัวแป้งเข้ากัน ระหว่างนี้เราจะทยอยเติมน้ำเย็นจัดลงไปด้วยนะคะ วันนี้น้ำที่เราใช้ทั้งหมดก็คือ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ส่วนของตัวน้ำก็ขึ้นอยู่ของตัวไข่ด้วยนะคะว่าเราใช้ไข่เบอร์ไหน ถ้าเราใช้ไข่เบอร์ใหญ่อาจจะใช้น้ำน้อยนะคะ แนะนำให้ทยอยเติมน้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะเนื้อที่ได้ค่ะ ต้องไม่ใสแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไก่ที่หมักไว้ลงไปในแป้งที่เราผสมนะคะ เราเรียกว่าแป้งเปียกแล้วกันเนาะ ชุบนะคะ แล้วก็นำไปชุบแป้งแห้งนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งเขาเกาะดีค่ะ ชุบนะคะ แล้วก็เขย่าค่ะ ให้ตัวแป้งเขาไหลออกมาแบบนี้ แล้วก็ชุบอีกรอบนึงค่ะ แค่นี้เองค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวไก่ของเราเนี่ยไปทอดในน้ำมันร้อนจัดนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ นี่ค่ะ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ กลับไปกลับมาจนกว่าไก่ของเราจะกรอบนะคะ นี่พอไก่ของเราสุกสีเข้มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเร่งเป็นไฟแรงเลย ประมาณสัก สามสิบ วินะคะ เพื่อไล่ความร้อนไล่น้ำมัน แล้วก็ทำให้ไก่ของเรากรอบนานขึ้นด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอครบ สามสิบ วิเราก็ตักไก่ของเรานะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมันดีเลย แล้วเราก็จะจะมาทอดไก่ของเราจนเสร็จเลยค่ะ พอพักไก่ไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำมันบดกันค่ะ เราใช้มันฝรั่งสองหัวนะคะ ห้าร้อย กรัมปอกเปลือกให้เรียบร้อย ล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ พยายามหั่นให้ชิ้นเท่าๆกันนะคะ เวลาเรานำไปต้มเขาจะได้สุกพร้อมกันค่ะ หลังจากที่เราหั่นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำลงไปแค่พอท่วมตัวมันฝรั่งของเรานะคะ ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะนะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ถ้าเราใส่น้ำลงไปเยอะเนี่ย เดี๋ยวรสชาติของตัวมันฝรั่งนะคะ เขาจะไม่อร่อยเนาะเนี่ยค่ะ ก็ต้มจนกว่าเขาจะสุกด้วยไฟแรงแบบนี้เลยนะคะ เวลาสุกก็คือลองเช็คดูเอามีดหรือว่าส้อมจิ้มลงไปถ้ามันฝรั่งตกลงมาก็สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปรินน้ำออกค่ะ แล้วก็นำมาบดผ่านกระชอนแบบนี้นี่ค่ะ ให้บดตอนร้อนๆได้เลยนะคะ เขาจะบดได้ง่ายมากๆแบบนี้ค่ะ การบดผ่านกระชอนนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ทำให้ตัวมันฝรั่งของเราเนี่ย เนื้อเนียนละเอียดแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อละเอียดมากๆเลย พอเราบดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขณะที่มันของเรายังร้อนอยู่เนี่ย ให้เราใส่เนยลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ประมาณ สามสิบ กรัมนะคะ หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วก็พริกไทยเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา หรือว่าตามชอบนะ เราจะไม่ใส่เกลือลงไปเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเราใส่ไปตอนต้มแล้วเนาะ แต่ถ้าใครชอบเค็มสามารถใส่ลงไปเพิ่มได้นะคะ พอเราผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็พักไว้ก่อน ต่อไปเราจะมาทำน้ำเกรวี่กันค่ะ ตั้งหม้อด้วยไฟอ่อนนะคะ ใส่เนยลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ นมนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนนะคะ ให้ตัวเนยละลายดี จากนั้นก็ใส่ผงเกรวี่สำเร็จรูปลงไปค่ะ หนึ่งซองเลยนะคะ หรือประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนนะคะ จนกว่าเขาจะเหนียวข้นแบบนี้ค่ะ ความเหนียวหนืดก็ตามชอบเลยค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ไก่ทอดนะคะ กำลังร้อนๆเลย แล้วก็ใส่ตัวมันบดที่เราทำไว้ลงไปค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ราดด้วยน้ำเกรวี่ แค่นี้เองค่ะ เมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงไปลองทำกันดูนะคะทุกคน อร่อยไม่แพ้ร้านดังแน่นอน confirm ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ